สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้แหววกำลังเตรียมตัวจะกำลังปอกมะละกอ เพราะว่าจะเตรียมอ่ะสับมะละกอเนาะรอเพื่อนคนไทยจ้ะ จะมาบ้านเดี๋ยวเป็นครั้งแรกจ้ะ ที่รู้จักกันกับเพื่อนคนนี้ได้ยังไง เดี๋ยวจะมีอ่ะ เอฟ ซี บางคนสงสัยเนาะที่รู้จักกันได้เพราะว่าเพื่อนคนนี้ติดตามแหววจ้ะจากใน YouTube แล้วก็ในอ่ะแฟนเพจ Facebook เนาะก็เลยได้ติดต่อกันตอนแรกนะเป็น เอฟ ซี ของแหววจ้ะตอนเนี้ยเป็นเพื่อนกันแล้วจ้ะแหววก็เลยเตรียมตัวเนาะเนี่ยปอกมะละกอจ้ะจะซับมะละกอ เดี๋ยวก็จะนึ่งข้าวเหนียวตอนนี้แหววกำลังคั่วข้าวคั่วด้วย จะทำลาบหมูจ้ะ ก็จะมีลาบหมูส้มตำผัดไทยจ้ะแล้วก็มีขนมจีนด้วยเนาะแล้วก็มีข้าวเหนียวตอนแรกแบบว่าจะไปย่างหมูย่างไก่แต่ที่นี่ทำไม่ได้จ้ะเพราะว่าฝนตกก็เลยจะไม่ทำเอาเนาะเดี๋ยวเราจะทำผัดไทยเราก็กินกับส้มตำกันเอาทำง่ายๆจ้ะเพราะว่าแค่สองครอบครัวเนาะเอ่อเพื่อนเราก็จะมีสามีมาด้วยแล้วก็ลูกสองคนจ้ะลูกสาวแล้วก็ลูกชายเขามีลูกสองคนนะเดี๋ยวยังไงขอตัวไปซับมะละกอก่อน นี่จ้ะของที่เราจะเตรียมเอาไว้เนาะ มีขนมจีนจ้ะแล้วต้มแล้วเราก็จับเส้นเราเอง ถั่วงอกมะนาวต้นหอม เอาไว้ทำผัดไทยจ้ะ ส่วนนี้ก็พักไว้กินกับลาบไว้กินกับส้มตำเนาะ ขาดไม่ได้จ้ะ มะละกอ เราจะได้ตำส้มตำกัน นี่ก็เป็นเครื่องที่เราจะเอาไว้ทำหมาลาบจ้ะ ตอนนี้แบบกำลังตำไอ้นี่อยู่จ้ะ ตำข้าวคั่ว เราไม่ได้บดเนาะแบบตำเองเพราะว่ามันจะหอมจ้ะ ถ้าตำเองอ่ะจะหอมกว่า เราคั่วถั่วดินด้วยจ้ะ ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเหนียวจ้ะ อ๋อ อู้มาตำส้มตำให้กินจ้ะ เราชิมไปแล้วเมื่อกี้ละอย่างอร่อย แซ่บแซ่บ น้ำลายไหลแล้ว ใส่ในนี้เลย มาเก็บเอาใบสะระแหน่จ้ะ เพราะว่าสะระแหน่ก็ร้านค้าน่ะเขาไม่เอามาขายจ้ะ ก็ตรงร้านค้าก็บ้านเดี๋ยวน่ะ แล้วก็เลยมาเล็มเอาเนี่ย มีอยู่นิดเดียว มาเล็มเอาจ้ะพอได้กลิ่นเนาะเพราะว่าจะทำลาบจ้ะ อุบอกว่าบ้านอุมีเยอะเลยแต่อุคิดว่าแบบปลูกเยอะไง ก็เลยไม่ได้เด็ดมาให้แบบก็ไม่ได้บอกอุเนาะ <laughs> บิลลี่
ได้ไหมเนาะ กินได้ไหมเนาะอุ้ย กิน
ให้อุจัดการทำลาบเลยจ้ะแหววหั่นผักหั่นอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ให้อุจัดการเลย โอ้ยสียังน่ากินเลยเด้อ ร่ำรวยได้กินไก่จ้ะ นี่มะเหมียวเหมียวอยู่ตรงเนี่ย อุกำลังไอ้หั่นไก่ ร่ำรวยก็มาล่องเหมียวเหมียวหิวไก่ อุซื้อไก่มาตั้งสองตัวจ้ะ ร่ำรวยหิวเหรอลูก หึ ร่ำรวยหิว ฝนตกก็เลยไม่ได้ลงสระว่ายน้ำจ้ะ กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วเด้อ ส้มตำหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ
Like right by my bedroom.
น้องเจนต้าเอาคุกกี้จ้ะ กินคุกกี้ หนูสวัสดียังลูก
A lot of times they go out like real.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
I think that's the one thing I don't like about my room, because
แอนเดรียสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชบาลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วิว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออสวัสดีค่ะ
I don't like where my room is either. Well, your room is huge. No, it's not. My room.
What are you doing? This is like wildwood. It's weird. Yeah. I know it is.
ฝนตกจ้ะเลยไม่ได้ลงว่ายน้ำเลย
Okay.
<laughs>
I'm scared. Why? It's way too deep yet.
Yeah.
Yeah.
วิลลี่บอกว่าให้กระโดดลงน้ำเลย
If you jump in, you'll figure out how to swim pretty quick.
อยากเล่นน้ำจ้ะ ลงไม่ได้ฝนตก
Huh?
เดี๋ยววันหลังถึงจะมา
It is a dead bug.
How old are you?
Nine.
Nine.
Yeah.
อายุเก้าขวบจ้ะ
Huh?
ลูกชายของอุเนาะ Can you speak Thai? เนาะ
No.
<laughs>
A little.
พูดไทยได้นิดหน่อยจ้ะ น้องชบากินไอติมจ้ะ ไอ้ยังเยอะเลยวิปครีม เราจะได้เก็บกวาดบ้านจ้ะ ดูบ้านเหรอ ทำกับข้าวกินกันอย่างอร่อยเลยจ้ะ อุน่ะตำส้มตำมาอย่างแซ่บเลยเด้ ฝีมืออุตำส้มตำอย่างแซ่บเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะได้เก็บกวาดบ้านนะ อุแล้วก็ครอบครัวกลับไปแล้วจ้ะ อุซื้อของมาเต็มเลย คุกกี้ น้ำดื่ม กับข้าวไก่อบสองตัวจ้ะ เนี่ยเราเก็บคุกกี้ใส่ในกล่องแล้วนะ นี่อุเอามาจ้ะ น้ำดื่มรสมะนาวจ้ะ แล้วก็ซื้อคุกกี้กล่องใหญ่มาให้เด็กๆกินด้วย แล้วก็ซื้อไก่ ซื้อสลัด ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยจ้ะ อยู่ในตู้เย็นนะแบบเอาแช่ตู้เย็น เนี่ย อูขนกับข้าวมาเต็มเลย ไก่สองตัว เพื่อนอุกลับบ้านแล้วจ้ะ อุกลับบ้านแล้ว แล้วก็ครอบครัวของอุเนาะกลับบ้านกันแล้วจ้ะ อุแล้วก็ครอบครัวแล้วก็สามีแล้วก็ลูกๆยังน่ารักเลยจ้ะ เป็นอะไรที่แบบว่าประทับใจมากๆเลยที่ได้เจออุแล้วอุแบบว่า มาบ้านแหววเนาะมาเที่ยวบ้านแหววแหววก็เลยไม่ได้พาอุเนาะเดินทัวร์บ้านจะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าแหละเดี๋ยวอุมาแล้วแหววจะพาอุน่ะไปดูห้องใต้ดินของแหววเนาะห้องเย็บพงเย็บผ้าอะไรของแหววเลยไม่ได้พาอุเดินรอบบ้านจ้ะเพราะว่ามาถึงก็มาช่วยกันทำกับข้าวฝนก็ตกเด็กๆก็เลยไม่ได้ออกไปว่ายน้ำกันเนาะแต่ว่าเราก็ยังไปนั่งกินข้าวก็ตรงศาลากันจ้ะรู้สึกประทับใจมากๆเลยบิลลี่ก็ชอบอ่าสามีของอุมากๆเลยคุยกันจะถูกคอจ้ะเขยคนโคราชคือกันจ้ะเพราะว่าอุเป็นคนโคราชเนาะแฟนแหววแล้วก็แฟนอุใช่ไหมก็เลยเป็นเขยโคราชคือกันจ้ะก็เลยคุยกันถูกคอจ้ะแล้วแหววก็ ดีใจที่อุมาวันนี้เนาะเดี๋ยวยังไงแหววก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามแหววเนาะเป็นกำลังใจให้แหววมาตลอดเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย